อ้าวอ้าวเป็นจังได้มามาอาการ
ชอบมึงถ้วยก่อน เกลียดเดี๋ยวว่า
เอาเอาเศร้าเหรอ ยังยังกำลังนอนท่าอยู่บ่มาจากเทือ เออ สบายดีสบายดีกันตอนเช้าเด้อ วันนี้เอาขี้ยางออกทุกคนเนาะวันที่สิบสามปกติก็เอาออกสิบสี่แหละแต่ว่าอ่า มีเวียกไปทุกคนเนาะมีแนวไปเนาะเอาออกอ่ะพอดีทึกมือเข้ารอพะนะพวกมีนาก็เลยว่าเสากรีดก็เลยว่าจกเลยนะ ตอนนี้ก็คือ ลูกแต่เช้าทุกคนเนาะตื่นแต่เช้าแต่ว่าหาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีหยังแล้วเอาเอาอ่าเอามาส่งเขาเจ้า ส่งต้นตาลส่งน้องๆเพิ่นอยู่สวนยางเนาะ <coughs> เพราะว่า พากันมานอนพี่ดึกๆพูนตั้งแต่เมื่อคืนนี้พูนเนาะมาเฝ้าที่ยาอะไรกันลูกจกเลยจังซี่นะ น่าจะลูกจกตั้งแต่ห้าโมงเลยทุกคนเพราะว่าต้นตาลมาห้าโมงห้าโมงปลายน้อยนึง มีนากาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วมีนากาฟาวออกมาเลยเนาะเพราะว่าโทรห้าตั้งแต่หกโมงปลายว่าอ่า หิวข้าวแห้งแล้วว่าซั่นน้องๆพุ่นนะนะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้มีนากาห่อข้าวไปให้ได้ว่าเอาไปกินยำตื่นแบบตอนเช้าจังบ่ค่อยยากสินะ ตื่นเช้ามาปุ๊บโทรหาปั๊บเลย มีนายังหากันนึ่งข้าวเนาะ นี้ออกมาคนเดียว พอไม่คูณไปส่งไทเกอร์เนาะก็คือจะให้พ่อสมศักดิ์มาแก้ให้แต่ว่า อ่าพอสมศักดิ์กา พอสมศักดิ์กรีดยางทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะพอสมศักดิ์กรีดยาง น่าจะจกเป็นมืออื่นพุ่นแหละ โอ้บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงอย่างละ แต่ว่าหมอกขึ้นหลายหลายอากาศเย็นทุกคนเนาะลูกไปกรีดยางอ่ะตอนตีสามอะนะตีสามตีสามกว่าซุมือเนาะเย็นเย็นมีนาต้องแบบได้คุมเสื้อยาวทรงยาวนะเพราะว่า ไกลสิเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคนเนาะเออเออเออทางคือสิแบบสั้นขยอคอคอนขนาดนี้อันนี้เป็นของอยู่ของกินเนาะ เอานำไปให้เพราะว่านำบ่พอกิน เดี๋ยวมีนาขี่ออกไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันตอนฮอดส้นยางเด้อบ่ฮู้ว่าตอนนี้เขาจะเอาจกหัวไส้ละ น่าจะอ่าแม่จันมายัดให้คือเก่าเนาะไปเดี๋ยวไว้เจอกัน แล้วหมดแล้วทุกคนเลย ยังแต่จะแควหนึ่ง นี่จะมายัดแต่เช้า แม่เอามาแต่เช้าอ่ะแม่
หกโมงป่าย
อืม
มาที่ตอน
เรียด
จุกพอทีแล้ว
อ่า จกแต่ห้าโมงดิ ห้าโมงห้าโมงไป ไปตามไป
เจ็บ คน
เป็นยัง
เป็น
แล้วล่ะ
นะ
นี่สิแถวนี่คือคือบุจกเข้ามาแล้วจะกินเขา กอบจกแรกก็ไม่กอบหนึ่งแถวเดียวสองแถวนึง
เดี๋ยว เอออีพอทำไมบึ้ด
นำไม่ทันเลยนำ
พอ
ยาบ่ค่อยได้ทุกคนวันนี้ สองสี่ห้าแล้วเนาะ <laughs> ได้อยังบ่สิบนะ
ได้อยู่แบบหน้าเป่าอยู่
เนาะสิบสิบเป่าได้อยู่บ่นี่
ก๊อบมอดู
ก็ได้ อึ๊บอ่ะ สีน้ำมาเย็นๆมาเลย
เอาคนมาแล้วให้กินเขา
อืมอยาก
หมูยาก
คนละเที่ยวกันเลยละบ่น มีข้าวแล้วก็ย่อเอ้ย กินมาน้ำก๊อบ บ่กินติ
กินไม่เป็น เปลืองอีก
เฮ็ดอามาทุกคนผัดกะเพรามา <coughs> แล้วว่าคือสิเป็นไอแหละ น้ำเย็นได้
ไอยัง
อืม
ไอเด็ก
ไอไข้เอ่ย ไอ ไอวัด มากอบนี่กินข้าวแล้วก็บ่อิ่มเนาะกอบเนาะ มื้อหน้าละเอาข้าวมาม่านึ่งฟรีเลยเด้อ มื้อหน้าละข้าวมาม่าแล้วนึ่งกินอยู่ฟรีเลย โอ้ดีแล้วไม่เอามาให้กินนะก๊อบเอ้ยแม่นบ่ได้เสียคือเอื้อยนะก๊อบ จ้างจ้างมาจกยางเลี้ยงทางข้าวแรงเลี้ยงทางข้าวเซานะมึงไหม เออข้าวแรงก็เลี้ยงข้าวเซาก็เลี้ยงนะเอาแม่นบ่ได้เสียคือเอื้อยเอา นุ้ย เงินก็จ่ายอีกวันนี้น่ะ <laughs> เอายอกทุกคน <laughs> ได้ฟ้าสำคัญแห่งนะสู้
ข้าวกันแม่ก็ไปกินข้าวกัน
จกที่แล้วได้จกแล้วเรากินข้าวแล้วเข้าเมื่อเลย
กินแล้วก็เมื่อเลยเนาะ
อืม
มันจะเหินเนาะ
กินแล้วก็เมื่อเลยกระเทิน แล้วไหวแล้วบ่นี้จกห้าโมงบ่ ห้าหกเจ็ดแปดสามชั่วโมง
เอานี้ไปเด้อครับเด้อ ไม่ละหาซื้อโมงอ่ะ
เอาแปดนี่ก่อน สามชั่วโมงคนเนาะเพราะว่าจกแต่ดึกแต่ละมื้อนี้หกโมงเจ็ดโมงบ่ได้เพิ่นจกนี่ แปดเก้าโมงโว้ยยังเชิงเพิ่นอยู่ มีลูกไว ก็เอาโซมีนามานุ่ง มันมีโซงนุ่งแล้วบ่เพิ่นเนาะ ตัดหญ้า ดังไฟวะ ดังไฟคืออยู่ งานเริ่มขึ้นมาแล้วทุกคนว่าถ้าไม่จันว่างทุกคนเนาะแล้วก็ สิอาสิสิใส่ปุ๋ยทุกคนเนาะ ถ้าไม่จันว่าง เพราะว่าช่วงนี้แม่จันก็บ่ได้ขึ้นไปปูอันนั้นละ คันใส่ก็ได้ขุดใส่ได้นี่ เพราะว่าคันคันบ่ขุดนี่ฝนลงไปพุ่นหมดทุกคน พวกนั้นเราบ่ท้าใส่เลย <laughs> ส่วนนั้น
มันยังขึ้นมาห่ามเข้าก่อน
เนาะ อู้ทุกคนได้เข้าปีนี้ขี้ร้ายขี้ร้าย <laughs> จากสิได้จากเป่าหูน้ำท่วมสามสี่เทื่อละ
ที่ลายเฮง
เข้าเข้าไปตอนมันท่วมแล้วนะบิดนั่น คือว่าขี้ร้ายเฮง
เวลาอันมันออกห่วงนั่นเป็นในเดียวเดียว
อันตอนตอนผู้รู้เข้าไปหายังมันยังบ่ทันออกห่วงเทื่อ ออกแล้วที่ปานนี้บ่ทันมี
เออแล้วลูกก็บ่ได้เข้าไป
อืมบ่ได้เข้าบ่ได้เข้าได้ตอนน้ำท่วมแล้วน้ำลดพุ่น
อืม
ตอนนั้นยังบ่ทันออกห่วง เข้าเขาจะอยู่แถวนะเนาะอยู่ถ้ำดินยวนแกงซ่าน้องปะคำงามเนาะแคมทางอะนะ
อืมเขาเขานั่นมัน
เนาะ
น้ำน้ำฝากบ่ท่วมเด้
น้ำบ่ท่วมแล้วก็หม้อน้ำหม้อนั้นดีทุกคนเขาเขาจะงามงาม
เดี๋ยวนี้น้ำห้วยมาจากที่
เข้าเราอยู่หม้อน้ำสารนี่แหล้วแม่นอันนั้นพ้นแล้ว ฝนตกพายุเข้าแล้วแม่นเกียมน้ำท่วมเลยนะ
โอ้ตั้งแต่ปีก็มันค่อยท่วม
เนาะ
สิบปลายปีแล้ว
มาปีนี้นี่ท่วมแห้งเลยแม่นเนาะท่วมตลอดเนาะ
ท่วมเฮง
ปีนี้สามสี่เทื่อเดี๋ยวทุกคนท่วมนะ
แต่ว่าแต่ละปีนี่ก็เข้าหน้าหน่อยนึงแล้วก็แล้ว
ปีนี้นี่ท่วมเลยท่วมจนว่าฮอดถึงไปเลย ท่วมมันอีกท่วมบานอีก ไข่แต่ฝนเซาก่อน
เขาก็ยังว่าท่วมหน้าบ่ได้กินข้าวคนอื่นเนาะงานไปเนาะ
อืม ท่วมห่อท่วมเฮือน แหงขึ้นยากเลยอันนั้น เอายังกับบ่ทันทุกคนเอาคันว่าน้ำท่วมนี่แบบ มาไวขนาดนั้นนะมาแบบบ่ทันได้ตั้งตัวเลย
มาแล้วมันเซาะเหือนแล้วเหือนไปเลยแล้วมันใหญ่
อืม แต่อันนั้นเนาะแต่ยานเนาะ
อืมรถก็ไปเนี่ยก็ไปคันเป็นเฮานี่ตายเลย
อืม
ห้ามาทางชีวิต เฮาก็คือกันกับเฮาหั่นแหละความคิดเฮาก็
อืม บ่เลื่อยเลยซัวซีแบบ ปลุกห่อปลุกเหือมาทุกคนเนาะบางคนเฮ็ดเหือหลังใหญ่ๆน้ำเซาะไปหมดเลย น้ำพันน้ำบักแห้งน้ำป้าน้ำเอยไล่ล่างมา คิดว่าปีนี้อันคิดว่าหลวงพระบางคิดว่าน้ำเสียนั้น โทรโทรไปหาแม่บ้านน้ำขึ้นน้อยเดียวว่าซั่นน้ำคลองอะนะ เขาจะอัดเคลื่อนดีเด้ มีเคลื่อนไล่คนอยู่ให้หลวงพระบาง ทางเฮาแล้วแม่นน้ำน้ำห้วยน้ำน้ำซาน
น้ำห้วยน้ำฝนไล่
เนาะ อืมน้ำซานน้ำป้าเนาะ
เป็นภูไปโฮมบ้องเดียวมันตั้ม
อืม น้ำป้าน้ำมันไล่ลงไปพุ่นล้อม แถวทางเข้าบ้านเดี๋ยวคนตั้มแห่นะเห็นไหมตัวนั่นนะ ท่วมท่วมจะล่างเดียว <laughs> ล่างอื่นบ่ท่วม
อืม มันอยู่ใต้อันห้วยก้อง
อืม พัดเป็นน้ำอั้งอยู่หันก็มีอยู่แล้วเนาะมันเป็นน้ำห้วยนั่นอั้งนะทุกคน จะไปตกตึกเบ็ดตลอด อันนี้ฝนมาแห่น้ำบ่ไหลบ่ล่วง ค้างกระเด้ออยู่เลย ห้าหกเป่า หลายอยู่สิบเป่าเลยมั้ย ที่มีปลายได้แล้วนี่ นี่จะไปเที่ยวหมดละ หมดแล้ว สิบเป่า ได้ห้าเป่าหกเป่ากันไปจันยัดละ
ข้าวนี่นะแม่ค่ะ
บ่ฮู้ว่าอย่างโหลเท่าไรคือคนเฮาคือเฮาอันเฮาไปขายแต่เช้าสิเฮาก็ยังบ่ทันได้เงินเลยทุกคน แล้วก็เพราะว่าเขาเจ้ายังบ่ทันฮู้ราคาก็เป็นแรงๆไปแล้วเขาจะฮู้ราคาประมาณ สี่ห้าโมงแลง ช่วงสามโมงเนาะ จะฮู้ราคายาง เท่แต่ว่าใส่ตังหูมาจกยางอีก
สแนวหัวมันได้
<laughs> มีแต่เอาไปปาดให้ทุกคนนอนแรงๆก็จังค่อยเข้าไปเอาเงิน จากสีลงหรือสีขึ้นโนอย่างนี่เนาะ ย่านย่านแต่ยางลง
มึง
ปีนี้ปีนี้อย่างปีนี้อย่างขึ้นบ่ค่อยหลายทุกคนอัน ปีกายปีก่อนให้อย่างขึ้นหลายนะปีกายเนาะขึ้นฮอดสิบเอ็ดสิบสองพันเนาะปีกายนี่
เอามาอย่าง มากูเดียว
ปีนี้ขึ้นฮอดแต่จักพันหนึ่ง
มาแม่ดิ แล้วเข้าไปโทร
ฮอดฮอดสามพันอยู่บ่
เอามาหัวหน้านะ โอ้ หัวหน้าตั้ง บุญพอ แก่พี่นะตรงนี้นะ
เปิดกินแล้วแม่
ว่าแหละ เดี๋ยวกินอ่ะ
พระเจ้าเหรอมีนะ
ข้าวเจ้าอยู่ใส่แอบมา
เมื่อคืนนะห่วงกันนะนะพระเจ้าเอาบ่วงให้เลยนะ
ข้าวเหนียวเลยเนาะ
มือไปงมบีบคันคันคันอยู่ห่างเอ้ยบอกว่าเขาจะเอา
ปานนั้นกิน กินข้าวพักเลิกปานนั้นห่อข้าวมาหาแต่เด็กตื่นเช้ามาถึงหกโมงแล้วโถอยากกินข้าวแห้งว่าซั่น คันเพิ่นบ่นอนเนาะ
ไม่นอนก็นอนไม่หมู่
หนึ่งโมง
การห้องนอนไม่หมู่แล้วแม่
ได้
ซื้อเนาะสร้างนอนอยู่แล้วตอนนั้นเนาะ
แม่ละหนึ่งโมงแล้วเตรียมจากลุกนอน ตู่แล้วว่า ห้านอนเลย
มามาแฟบเอาให้
เอิ้นตื่นอัน ต้นตาลไปหันนอนนอนได้ตื่นหนึ่งละ ตกใจคือว่ามันโจรเปิดเข้าห้องหรอบ่ตกใจมันเป็นต้นตาล
พี่นายย่างเมานี่แม่
ถ้าอย่างมา
เมื่อคืนนี้มันดักไฟให้นอนบนที่นอนแล้วมันยักมือหาง
บ่ ก็ก็สนประตูหัว
เขาหัวหมอเปิด บ่ม่วนมาแล้วนะแค่ม่วนมาแล้วดี
นอนเป่เด้
เมื่อคืน
อืมบ่ยากเถอะ
ถ้าหาจะหาสิดังนะ
ตั้งไฟคืออยู่ดอก อ๋อปั่นข้าวกรอบเนาะกินคำหนึ่งกินได้สามสี่คำเนาะกรอบ
เขาบ่ค่อยเชื่อ
<laughs> กินข้าวบ่แซ่บบ่ได้บ่
เจอเขาบอกบ่อยมันบ่ว่าหรอ
บ่ว่า
ถ้าพร้อมสักเอามาเกลเนาะ
ฝันของเขาเอง
ตากินข้าวเหนียวแล้วยัดซอย
เอาไปตัดเอาเลยมาขับน้อยกันก็เลยไปได้เลย
พร้อมสักเขาไป
น่าอายเขาก็
อย่างน่ามีคนโทรห้าเมื่อกี้ใกล้จะแล้วแล้วที่
สบายเขาขับง่ายๆเดียว
เขามากินข้าวแล้วก็ซีเอามาแก้ไปเลย
รู้มาละ
อีแม่โทรห้ายุ่มเมื่อกี้ให้พ่อออกมาไปคิดอย่างให้กันแล้วที่ แม่ไปส่งไทเกอร์ เดี๋ยวท้าพร้อมสักมาแล้วคนเดี๋ยวท้าแม่จันยัดปึ้งว่าสิได้จักเปา จะนี้ได้หกละ ไปเดี๋ยวซี ย่างไปแปลงน้ำคนเราต้นตาลจะไปแปลงน้ำน้อยหนึ่งเอาไว้ล้างมือล้าง น้ำกรดเอาไว้ห้าน้ำกรดทุกคน ว่าแต่
ก็น้ำดู
ยังไงเดี๋ยวนึงบ้างเมื่อย แม่จันอ่ายัดยางอยู่รุมทางอันนี้ สำสาพอสำสักมา
น้ำก็น้ำ เลยลงมาก็
อืม เอามันรูดแล้ววันนี้นะ ควรแปลงตลอดเนาะแต่ว่าช่วงนั้นให้มันพายุเข้ามันฝนตกตลอดล่ะมันพัดโทอยู่โทอย่างนี่มด
ตรงนี้มันจะไปอยู่
แต่ พอ ยังเมื่อยแท้ ยังคือวันนี้จะเมื่อยเมื่อยมาทุกคนเลย มันนี่แล้วไหวมันนี่เนาะ ปกติเก้าโมงปลายพุ่นนะสิบโมงอย่างพุ่นนะ มันนี่แล้วจะแปดโมง แปดโมงยัง พวกน้องกินข้าวกัน เมื่อละ กินข้าวแล้วบอกเมื่อ
จะใหญ่พอ
ก็ยังก็ปะ ใช่ไหม เลยย่างลงมาลำห้วยไปคอนโทรลล่ะ โซนน้ำไล่ๆทุกคนป้าอยู่พุ่นนะ อยู่อันส้นสุดอันห้องส้วนอย่างอะนะ ก็เลยยินเสียงน้ำห้วยปักแหง หายใจ หายใจหอบเลย
คอยนี่
นี่วะ ตึ๊บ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 พอยัง
โอ้ทอน้ำที่สุดเลย
ปิวเลยมันบอก ป้าทุกคนนอนแท่นี้ได้เลย มาสั่ง นอบง
ทอน้ำ
อ๋อห้าปิวพูดเลยเนาะ พูดพูดนะ แล้วถ้าน้ำปิวไปพูดเลย เกินไปด็อกเตอร์มะ
น้ำที่หัวทุบเลยทอน้ำ
พ่อมันผ่านหมดเลย
ที่ไหน
พ่อ พ่อก้อนเห็นปากง่ายนี่นะ คุณเอาได้ได้ส้นมือพี่เด้
เต็มท้อเลยนี่คุณอ่ะ คือนี่
พ่อให้นั่นออก พ่อทุกคนขี้หินเสาะลงมาหมดเลย คุณได้ทุกคนปกติท่อน้ำเขาต่ออยู่พูดอยู่เถิงคุณนะ แต่ว่าอันนี้มันน้ำแห้งเนาะมันพัดมาพี่เลย เอาออกจะได้ปะนี่ เอาออกได้อยู่อ่ะ ดึงขึ้นไปปะ ท่อดำพันนั้นหมดเลยทุกคนเลย อึ๊บ ไปดึงขึ้นมาปะไปถึงพี่ ปกติต้อยถึงพุ่น เพราะว่าบางน้ำมันสุมาหมดเลยเนาะพวกนั้นนี่แถวนี้นะที่ดินที่นี่นะทุกคน โอ้ย พับปะเนี่ย อ๋ออันนี้มันท่อมันคาดที่เพิ่นอันนี้ ท่อมันคาดว่ะ ตัวมุ่นอยู่กองพี่สัน โอ้ท่อเส้นนั้นทุกคนเด้ นี่เส้นนี้นะ ที่ดึงท่อหมดเลย งานดึงตัวนี้ขึ้นไปก่อน ท่อคาดท่อหมดลงลุ่มพื้นหมดเลย วันนี้แปลงวันนี้ก็อยู่โดดแล้วทุกคนเพราะว่า น่าจะบ่มีฝนมีพายุแล้วทุกคนเนาะ นี่ก็แบบซิโบแห้งค่ะนะ ถ้าเบิ่งเขาจะว่าฝนจะมาวันที่สิบหกสิบเจ็ดนี่เนาะถ้าเบิ่งว่าสิมีบ่ ไปเดี๋ยวมีนาดึงท่อยังขึ้นไปถึงคุณให้ต้นตาล ไปเดี๋ยวจะมาต่อ นี่ลากท่อมาได้แล้วทุกคน น้ำน้ำเริ่มน้อยแล้วเนาะ เพราะว่าไก่ซีเข้าแรงละไก่ซีเข้าท่าหน้าละ ช่วงฝนนี้ทุกคนอู้น้ำเต็มนี่เลย แล้วก็น้ำบักแห้ง น้ำแห้งขนาดช่วงฝนช่วงนั้น เฮ้ย กระตุกหอนคนเราปิ้วมาเลยเนาะทุกอย่างปิ้วเอาไปหมดเลย ท่อเขาจนทบจนหักหมด
อ๋อว่าเราลืมหมดเลยขึ้นมาขึ้นมา ลืมตัวนาง
เออโอเคก็ ที่ดินเข้ามาเลยค่ะนะ
อืม ตัวนางมามัดเนี่ยนะ
นี่ก็ไล่ที่หมดแล้วเนาะ
แล้วบ่มี
เออได้เขาจะตุกน้อยๆนึงมาสร้างนะเจ๊
อืม
เขาคือตุกง่ายเลย <laughs> โอ้ยคอยเด้ถึงมือ เจาะกระตุกทุกคนเนาะ ใครแบบ น้ำใสอย่างทุกคนคันถ้าว่าเขาบ่ต่อไปก็ได้ไปตักอายุลุ่มพูน ลำบากเนาะมีต่อกระต่อลงไปเพราะว่าท่อยางพอจ้อยก็แบบเข็มส่วนยาง ต่อไปปะไปหั่น ไปล้างมือล้างน้ำก้องน้ำกรดทุกคนเนาะ
ว่าไปบ่มันถึงเส้นนี้บ่นี่มันถึงเส้นได้ตัดพอโตมั้ง
เออ ก็ไม่เส้นนั้นเพราะอะไร เดี๋ยวก็เอาอันนี้ไปต่ออยู่ลุ่มเอ่ยเตย อืม งั้นเอานี่นะ ถ้าว่าผิดเส้นเส้นเส้นตัวนี้มันเส้นเทิงบ่คัน คันสมมติว่าตัวนี้มันเส้นเทิงก็เอาตัวนี้ไปต่อเลย
ชื่อก็เลยน่าชื่อ
เนาะ
เออ
เพิ่นพี่น่ะ เพิ่นเอาไปใส่หันเลยได้บ่ บ่น้ำมันลงเลยหั่นนะ
นี่ตัน
ฉันบอก ที่ยังบ่ลงมาตี้เพิ่นใส่หันแห่งแห่งก้อนหินต่ำ คือก้อนหินก้อนหิน มันล่ม ผู้ทอดแบบเขาเจ้านี่คักดีเนาะใหญ่ดีเนาะ
อ๋อคืออะไรมันก็ดี
น้ำก็สิลงอยู่คือเป็นจังซี่เพชรสูงแหละ
เนาะ
อืม พัดใส่น้อยๆหั่น <laughs> น้ำก็ไปอยู่ว่ะ มัดมัดทุกคน เอาแต่หน้ามา
น้ำแห้งครับมันท่วมคอเขาเลย
เนาะ เท่ น้ำบางแห่งทุกคนอยู่ส่วนยางค่ะล่ะอันโปะพวกอันโปะพวกมีนาค่ะนะ น้ำเอออันลมพัดลมน้ำเซาะไล่ลงลุ่มไปหมดเลย โปะห้องโปะอันเฮาเอาไว้ห้องแบบเวลามันย้อยค่ะนะ อืม น้ำซอเข้าไปส้นยางขี้เหงื่อไปค้างอยู่หันบักเลย ส่วงฝนแห้งๆอืมอย่างรถอีหยังบิดก็ได้ ไฟแห้งแล้ว อู้ยุงยุงยุง ยุงเยอะยุงเยอะ เดี๋ยวพอดีลงไปไม่จันน่าจะยัดแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวไปทาบเบิ่งกันว่าที่ใด จาก จากกระสอบ ที่ใดจากทุ่ง ทอหักทอทบหมดทุกคน น้ำก็ใส่ใส่เย็นเย็นเวลาแบบยอดอย่างทุกคนจักลงมาแบบลงมาจับมานะฮะนะ ลงมาอ้ามาล้างหน้าล้างตาเย็นดี เพราะน้ำคือไม่อยากลง ทอทบจี้ ลงละ น้ำเย็นเย็นเลย ไม่เอารู้สึกว่าคือสิเป็นหวัดเป็นไอทุกคน กินน้ำเย็นดูโพด
โอ้โหเดี๋ยวกันเนาะ
อืม
ย่อมันไปเลยเนาะ
เขาแหละเขาว่าเข้าเขาบอกคนว่าย่องหันน่ะ เตือยตัดไม่เตือย ตัดสุบสหัน ดึงมาได้อยู่ตี้ อายอจะทันใดทุกคนคักสุดใช้บ่อน้ำตกลงมาเลย เราที่เรายังเต่งไว้ ขี้ดินนี่ยังจังบ่เข้าเนาะ แต่ก็ส่งมีขี้เหงื่ออยู่มัน อยากนอน เมื่อคืนนี้มีนานอนไว้ไหวเลย นอนเฮาอดนอนไล่มือทุกคนเนาะเพราะว่า ตื่นแต่เด้อแต่เด็กแล้วก็ไป อ่า กรีดยางแล้วเราก็มาเฮ็ดเวียเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งต่อนะ ส่วนสิได้พักผ่อนกับแบบ เจ็ดแปดโมงพี่เนาะอาบน้ำกินข้าวยังแล้ว เข้าบ้านก็คือฟุบเลยทุกคนไอ้นอนเลยเมื่อยแหง อ่าเดี๋ยวให้ต้นตาล ตอบมาทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งน้ำอยู่รุมว่าน้ำสิมาอยู่บ่ ต้นสร้างมาแล้วทุกคน ได้สิบ ธงกับเปหนึ่ง สิบ อายุห้าร้อยปลายทุกคนจะโมสิปลายเท่าไหร่ โมไปน้อยหรือไปไล่ ถ้าไปสร้างคนเนาะราคาก็ยังบ่ทันฮู้ซ้ำ ว่าปกติ สิบค่ายค่ายสิบสี่แต่แต่เช้าสิฮู้แล้วพอบ่ายราคายางสิออกตอนหนึ่งโมงสองโมงทุกคนเนาะ เอาไปขายมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีคนขายหลายตี้มื้อนี้ มื้อนี้น่าจะบ่มีคนขายหลายเนาะโอ้น้ำมันหลายแฮงเนาะ ฮู้เลยว่าจกยางหั้นน้ำหลายหลายทุกคน จกขี้ยาง จกขี้ยางเวลากรีดหั้นน่ะน้ำดีดฟ่องสนามีนาเมื่อวานนี้ ปานว่าได้ล้างหน้าตอนเช้าเลย
บ่เกือบเอาเงี้ยอยู่บ่
ไปก็
เดี๋ยวค่ายางแล้วเข้าไปเข้าไปเรียก เออ เข้าไปทางนี้เลย หายแล้วเข้าพุ่นด้วย เออ
น้ำไหลได้บ่เนาะ น้ำอย่างนี่ อืมก่อนอย่างกับก่อน บ่ใหญ่แฮงทุกคนเพราะว่ามันอัน นับมันยับ <laughs> ยางบ่ค่อยออก ในยางเจ็ดมี เพราะว่าฝนฝนตกจนฮอดวันที่สามเนาะจนส่วนสิได้กรีดยางทุกคน ส่วนสิได้กรีดยางกับวันที่สามที่สี่พี่ละ
นั่นเลย
ฮะ ส่วนเราสิได้กรีดยางหั่นเด้ฝนตกเด้พายุเข้าเด้ ปกตินี่ค่ายวันที่สาวเก่าเนาะ หรือค่ายสาวเปียสาวเก่าที่เรากินสาวเก่าสามสิบ พัก
เป่าหนึ่งห้าที่ปลายขนาดนี้
หนึ่งสอง
อืม
เป่าห้าสิบปลาย
ผู้ใดไม่อยากกับเขาคิดว่าจัน ห้าม
คิดอย่างน้อยมีเพราะว่า
เดี๋ยวนี้ปุ๊บแล้วนี่
พายุเข้าทุกคนเนาะ
อย่างวันนี้นักอย่างวันนี้
อ่ะยกไปแล้วเดี๋ยวเอาไปค่ายกันทุกคนค่ายแล้วแล้วก็เข้าไปยอดยางซอยแม่คูณเนาะเพราะว่าพร้อมสักเอามาแก้ยาอ่าแม่คูณเข้าไปยอดบนท่า เดี๋ยวค่ายยาแล้วพวกมันจะเข้าทางยิ่งซอกกันเลยไปเดี๋ยวไปทาเพิ่นกันทุกคนว่าสิได้จักกิโล ค่ายมาแล้วทุกคนมายอดยางซอยแม่คูณเนาะ คนมายอดยางผู้เดียวเพราะว่าพร้อมสักไปแก้ขี้ยางให้ แม่คูณห้าก็กำลังมายอดนี่ กำลังยอดได้น้อยหนึ่งค่ะทุกคนโอ้ย อีกอ่า ไปค่ายเมื่อกี้ทุกคนเนาะราคายังบ่ออกยังบ่ทันได้เงิน มีนาได้ห้าร้อยกับแปดสิบสามโลแต่ยังบ่ฮู้ราคาทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้เท่าใด เฮาได้สิบถุง สิบถุงกับเปหนึ่ง ได้ห้าร้อยปลาย บ่ฮู้ราคาสิขึ้นหรือว่าสิลงทุกคนเลย ขึ้นหรือลงก็ไม่ฮู้เลย โอ้ยอย่างเป็นคุณก้อนใหญ่ทุกคนเด้อแม่นหกร้อยปลายแม่นบ่นี่ ความสักน่าจะได้อย่าง เก้ามีดบ่เป็ดเก้ามีดบ่ได้พระสมศักดิ์เนาะ เพราะว่าผู้ใดก็ได้คิดอย่างน้อยมีทุกคนเนอะจะว่ามันพายุฝนเข้า แม่คุณน่าจะค่ายมืออื่นเนาะค่ายมืออื่นนั่นแหละ เพราะว่ามื้อนี้ก็คือมีไปงานเขาเจ้าเนาะทุกคน งานหัวหน้าอ่า งานหัวหน้าอ่าเป็นรถของต้นตาลเนาะเพิ่นเฮ็ดงาน บาซีสุขวัญ คนก็เลยกรีดต่อไปแล้วกันมื้ออื่นจังสิจบแต่เช้า เขาจะว่าเงินออกน่าจะประมาณอ่า หนึ่งราคาออกน่าจะประมาณหนึ่งโมงสองโมงทุกคน แต่ว่าพวกเขาน่าจะไปเอากันแรงๆพอแรกประมาณสามสี่โมงพอแรกจังสิได้ไปเอา เบิ่งนะ อยากให้คนกับข้าวจั่วเลยเนาะ ข้าวอึมพึมเลย พร้อมสักออกไปทางนั้นพูดทุกคนพอดีขี้ไปเมื่อกี้อ่า ขี้ยางตกทุกคนเนาะ บีบแต่จะพร้อมสักพร้อมสักบ่ได้ยินเอิญพอดีแล่นไปทางขี้ไปข้างหน้าเอิญใส่ขี้ยางตกลงเป่าหนึ่งสะเต็มกลางทางเลย ข้าวจั่วมา รู้สึกว่ายางวันนี้ค่อนข้างหนักทุกคน เพราะว่าปกติไม่จันยัดน่าจะได้ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่แต่ว่าวันนี้ก็คือแบบห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดขึ้นหมดเลย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเนาะ ถ้าตัวตัดไปเอาไม้ขนมันก็เดี๋ยวสิยอดไม่พอไม้ขนยอดเท่านั้นละ มาเดี๋ยว ยอดแล้วก็จังสิออกมือทุกคนเนาะรู้สึกเป็นเพียๆจังได้หัว <laughs> พี่เพียเมื่อยๆนะขนาดว่าบริจุกอย่างน้ำข้าเจ้าได้ ไปเดี๋ยวยอดยางก่อน ทุกคนหลังจากไปค่ายยางมาเนาะอาบน้ำอาบในก็คือ ออกมางานเลย บ่ทันเลยอันเงี้ยๆเลย กับไอ้โต้ยมาทุกคนเนาะนี่แต่ว่าไอ้โต้ยยังผ่านออกมาเธอตัวนี้มีนากับตุตาเรามาถ่ายไปแล้วนะ
ไม่น่า ไม่ลา
กับตุตาเรามาถ่ายพี่แต่ว่าไอ้โต้ยยังบ่ทันออกมา เดี๋ยวถ้าไอ้โต้ยมาก่อน มาเมื่อทุกคนเนาะไม่ไม่ปีไม่จำปีเพราะไล่ไม่คู่เนาะแต่ว่าพากันเมืองหมดละตอนนี้พวกมีนายกันมาเสียออกเมืองเพราะว่าเขาจะ ปิดกิจการละไปเดี๋ยวออกมากันทุกคนเดี๋ยวถ้าไอ้โต้ยมามาเบิ่งกันว่า หน้าตาสิเป็นจะได้ <laughs> พอสภาออกมาสิเป็นจะได้ทุกคนเนาะพวกมีนายก็อิ่มอิ่มเพราะว่ามีนาบ่ได้กินทุกคนมีนากินแต่น้ำดื่มเนาะมีนากินแต่น้ำดื่มแล้วก็กินพวกเป็นเฟอร์เป็นข้าวอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวให้ไอ้โต้ยมากัน อ้าวอ้าวเป็นจังได้มามาอาการ
ชอบมึงถ้วยก่อน
<laughs>
เกลียดเดี๋ยวว่า
อ้าวเศร้าเหรอ ยังยังกำลังนอนท่าอยู่บ่มาจากเรือ เออ